เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆ biker bikie ทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับใครที่ยังตามมาเจอกันอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา พูดถึง เรื่อง ความปลอดภัยในการขี่รถแล้วกัน และน่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะ ผมก็จะพยายามพูดเร็วๆ เพราะว่า ลืมชาร์จกล้องนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแบตมันจะถ่ายให้ผมได้เท่าไหร่ บอกว่าวันนี้ผมไม่ได้ไป เข้าออฟฟิศแล้วก็ เดี๋ยวขี่รถแบบสั้นๆเนาะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาพูดกันเลยดีกว่า คือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการขี่รถให้ปลอดภัย ใน การขับในชีวิตประจำวันนะครับ ในเชิงของ bigbike แล้วกันที่มันจะมี ปัจจัย บางอย่างเพิ่มขึ้นมาจากรถ มอเตอร์ไซค์ทั่วไป มันก็จะมีปัจจัยเรื่องความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เราจะต้องระวัง แต่ว่าที่ผมจะพูดเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะ มันก็คงเอาไปปรับใช้กับมอเตอร์ไซค์เล็กได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ หลักๆแล้วผมแบ่งออกเป็น4ข้อแล้วกัน ไม่อยากจะให้เป็นทางการมาก แต่ว่าเท่าที่ผมนึกออกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ข้อครับ ข้อแรกก็คือก่อน เริ่มตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเลยนะ เราก็ต้องเช็ค รถก่อนนะครับ เช็คดูสภาพดู condition ของรถเราว่า เฮ้ย รถเราทำงานได้ปกติดีหรือเปล่า ทุกๆระบบ ไล่ไปให้ครบทุกระบบเลยนะครับ เว้นแม้แต่ลมยางอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องดูทั้งหมด นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดรถของเรามีอาการที่เรารู้ว่ามันไม่ปกติเนี่ย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ บางคนรู้รถ โอเค ระบบนี้ของรถมีปัญหาอยู่ แต่ว่าเรารู้ว่าถ้าระบบนี้ไม่ทำงานเนี่ย เราจะใช้งานรถยังไงให้ปลอดภัย หรือว่า ถ้ารถมีอาการอะไรขึ้นมา เพราะว่าระบบนี้มีปัญหา เราสามารถแก้อาการรถได้ อันนี้ก็ถือว่านานาจิตตังนะครับ ตามคนเป็นคนๆไป แต่ว่าก็เอาเป็นว่าระบบที่สมบูรณ์ที่สุดก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดขณะขับขี่ให้เรานะ อันนี้ข้อแรกสำหรับผมนะ ข้อต่อไปก็คือเช็ค สภาพคนขับ ซึ่งก็คือเรานั่นเองนะครับว่า เรานั้นสุขภาพเราปกติแข็งแรงดีหรือเปล่า เรามีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าทั้งในด้านกายภาพและด้าน จิตใจนะครับ เพราะว่า ถ้าในเรื่องของกายภาพเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่ามันเฮ้ยไม่ใช่ปัจจัยที่แบบ ใหญ่ปัจจัยที่มันมีผลส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วมีนะครับบอกได้เลยว่ามีครับ สมมติเราขี่รถอยู่เนี่ยครับ ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าการ เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันตัดสินกันใน หลักเสี้ยววิต่อเสี้ยววินะครับ บางทีเราอาจจะเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆเราเผลอจามขึ้นมาระหว่างที่เรากำลัง ทำอะไรที่มันค่อนข้าง <coughs> เสี่ยง อย่างผมเนี่ยไออย่างเงี้ย ไอนี่ก็ถือว่า ส่งผลกระทบต่อการขับขี่พอสมควรแล้วนะครับแต่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของถ้า ป่วยถึงขนาดที่มีการแบบว่า จามหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่มันส่งผลจริงๆอ่ะ สายตาเราหายไปแค่แวบเดียวมีเรื่องแล้วนะครับได้เรื่องแล้วนะถ้ามันอุบัติเหตุจะเกิดจริงๆดังนั้นเช็คสุขภาพเราให้ดีครับ ทางด้านกายภาพส่วนในเรื่องจิตใจก็ถ้าจิตใจกำลังไม่มั่นคงไม่ว่าจะเพิ่งอกหักมา มีปัญหาทางด้าน ความเครียดจากงานจากอะไรก็ตามนะครับ เราเลี่ยงนะ เลี่ยงที่จะขับขี่ครับ เพราะว่า มันส่งผลได้กับการตัดสินใจ ในการขับขี่ในบางครั้งครับดังนั้นเราเลี่ยงได้เราควรจะเลี่ยงซะครับ โอเคเดี๋ยวค่อย ตอนนี้ขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่งส่งของก่อน ผม ออกมาขี่รถนี่แค่ พูดนี้หน่อยก็คือ เจ็บคอแล้ว ช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน ฮึบฮึบฮึบ มาต่อเมื่อกี้แวะส่งของ ผ่านมาแล้ว2ข้อ ต่อไปเหลืออีกกี่ข้อวะ <laughs> ต่อไปข้อที่3นะครับสำหรับผมนะ ข้อที่3คือ เรื่องทัศนวิสัยนะ ซึ่งทัศนวิสัยเนี่ยจะแยกออกไปเป็น2ทัศนวิสัยครับคือทัศนวิสัยของเราเอง กับทัศนวิสัยของรถยนต์ หรือ ผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนคันอื่นๆนะครับ สำคัญทั้งคู่นะ เรามาข้อนี้ก่อนครับ ข้อ ทัศนวิสัยของเราเอง ในการขับขี่ของเราครับ ทัศนวิสัยของเราเรามองเห็นแค่ไหน เรา ไปถึงแค่ตรงนั้นครับ ถ้าเราจะมุด ถ้าเราจะแทรกเลนให้เราแทรกไปในที่ที่ทัศนวิสัยเรามองเห็นชัดเจนอย่างเช่น เราอยู่ในเลน เรากำลังมุดอยู่ในเลนนี้นะครับเลนกลางตรงนี้ ถ้าเรามองไปข้างหน้าของรถคันที่อยู่ทางซ้ายและทางขวาเนี่ยมองไปเห็นหน้ารถของ รถเหล่านี้แล้วเรามองเห็นว่าข้างหน้าเขามีอะไรอยู่ มีมอเตอร์ไซค์ที่จะออกมาไหมมีรถที่จะออกมาหรือเปล่า ถ้าเราเห็นแล้ว เราจะมุดไปเรามุดไปได้เลยครับก็แค่ค่อยๆมุดไป ตามที่เราปกติเรามุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน กรณีที่เรามองไม่เห็น คือทัศนวิสัยเรามันถูกบดบังจากรถคันที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ เราไม่เห็นว่าพ้นจากคันนี้ไปแล้วจะมีอะไรเรามุดไปแล้วเราจะเจออะไร ก็ให้เราใช้ความเร็วถ้าเราจำเป็นต้องมุดจริงๆเราก็มุดไปโดยที่ใช้ความเร็วที่เราสามารถ หยุดรถได้ ถ้าเกิดมีเหตุอะไรที่เราจะต้องเบรกนะครับเอาให้อยู่ในระยะเบรกของเราที่เราเบรกได้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน อันนี้คือ เรื่องทัศนวิสัยของเรานะง่ายๆแค่นี้เลยครับ จะมุดไปทางไหนครับมุดไปที่ที่เรามองเห็น ตรงไหนที่เราไม่เห็นนะครับยิ่งเราใช้ความเร็วสูงทัศนวิสัยเหล่านี้จะยิ่งลดลง อย่างมีนัยยะนะครับดังนั้นควรจะระวังเป็นพิเศษนะ เพราะว่า มันอันตรายครับ เราบอกไม่ได้ว่าเราออกไปเลยเจออะไรเจอใครปาดออกมาเจอรถอยู่ๆอยากจะเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันความสุ่มเสี่ยงมันมากไปหมด เช่นเดียวกันกับทัศนวิสัยของรถยนต์นะครับ หรือรถคันอื่นเราก็ต้องมองให้ออกว่า รถที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยหรือว่าอยู่ข้างๆข้างหลังเราเนี่ยณตอนนี้เขามองเห็นอะไรจาก หลังเราบ้าง นะเขาเห็นอะไรจากการที่มีเราอยู่บนท้องถนนกับเขาบ้าง อย่างเช่น เรา กำลังขับอยู่อย่างเงี้ยครับ สมมุติเนี่ยตรงเนี้ยเราอยากจะออกไปอยู่เลนซ้ายเนี่ย ถามว่าอย่างผมตีให้รถคันสีขาวข้างหน้าซ้ายมือผมเนี่ยครับเขามองเห็นเราอยู่ในกระจกมองข้างใช่ไหมข้างขวา เนี่ยจะเป็นคันไหนก็ตามนะสมมุติว่ารถที่อยู่เลนกลางเนี่ยเห็นเราอยู่ในกระจกมองข้างทางด้านขวามือครับ แล้วเราอยากจะออกไปเลนซ้ายเนื่องจากเลนซ้ายมันโล่ง แล้วเราออกไปทางด้านท้ายของเขาเนี่ย เราต้องคำนึงไว้เสมอนะครับว่ารถยนต์อ่ะ เขา มีกระจกมองข้างรวมถึงกระจกมองหลังหรือว่าต้องมีจุดที่เขาต้องเอาสายตาไปมองเนี่ยทั้งหมด หลักๆ4จุดนะครับ ซึ่ง มันไม่สามารถเป็นจุดที่ไม่สามารถมองพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ นะ เขาต้องมองทางข้างหน้าจากกระจกหน้ารถ เขาต้องมองกระจกมองหลังซ้ายขวาแยกกันและมองกระจกหลังที่อยู่ตรงกลางรถรวมเป็น4จุด โดยที่เขาไม่สามารถมองพร้อมกันได้ครับ ดังนั้นคุณไม่สามารถคาดหวังได้ว่ารถยนต์เนี่ยเขาจะสามารถมองได้ทั้งหมดในเวลาเดียวกันนะเพราะว่า รถยนต์เขามองไม่เห็นจริงๆส่วนเราเนี่ยเราเป็นคนที่จะมุดออกไปเนาะเราก็ต้อง ระวังตัวเองนิดนึงด้วยความที่รถเราอ่ะมันยากที่จะมองเห็นอยู่แล้วยิ่งเวลาเรามุดซ้ายมุดขวาเนี่ยครับสมมติอ้าวผมลองให้นึกภาพตามง่ายๆนะครับ รถยนต์เวลาเขามองกระจกกันเนี่ยเขาก็จะ สลับมองเนาะมองหลักๆคือกระจกหน้าถ้ามองมีการมองกระจกหลังก็จะไล่มอง จากสถานการณ์ที่เขาขับขี่อยู่ว่าเอ้ยเขามีความเป็นไปได้ว่าเขาจะออกซ้ายเขาก็จะมองซ้ายเป็นหลัก มีความเป็นไปได้จะออกขวาเขาจะออกขวาเป็นหลักกระจกหลังก็จะมีมองบ้างเพื่อเช็คระยะรถคันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงมองสภาพการจราจรด้านหลัง ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากให้นึกภาพตามก็คือสมมุติว่าเขากำลังมองกระจกมองข้างอยู่ฝั่งซ้าย หรือมองฝั่งขวาอ้าวเขามองฝั่งขวาอยู่อย่างที่เราบอกว่าเราอยู่ทางขวาเขาใช่ไหมครับเขากำลังมองกระจกมองข้างฝั่งขวาอยู่ ทีนี้อยู่ๆครับ เราอยากจะเปลี่ยนไปอยู่เลนซ้าย เขาอะมีภาพจำในหัวแล้วว่าตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์อยู่หนึ่งคันซึ่งก็คือเราอยู่ที่ กระจกมองข้างฝั่งขวาของเขาแล้วเขาอยากจะออกเลนซ้ายเขาก็มองกระจกซ้ายไปปุ๊บ โอเคไม่มีรถเขาอยากจะออกแล้วจังหวะที่เขาอยากจะออกมันดันเป็นจังหวะเดียวกับที่เราอะปาดออกไปทางซ้ายเขาอะจากขวาของเขาไปที่ซ้ายมือของเขาแล้วก็ออกไปเลยอย่างเงี้ยครับ มันทำให้จังหวะแกปสั้นๆนั้นนะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอับสายตาของเขาเขาจะไม่เห็นเลยว่ามีเราอยู่ครับ ดังนั้นถ้าสมมติเราออกไปแล้วเราเปิดคันเร่งปู๊ดขึ้นไปอย่างเงี้ยครับแล้วไปประสานกับเขาขึ้นมาตรงนั้นพอดีอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเบรกไม่ทันก็ อุบัติเหตุแหละครับก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะมันก็จะ เป็นความเสียหายของทั้งสองฝั่งนะโดยที่มันเกิดจาก มุมอับสายตาที่เราอาจจะนึกไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เป็นข้อควรระวังในประเด็นของทัศนวิสัยที่ผมอยากจะพูดถึงคือ มันเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องลักษณะนี้แบบบ่อยบ่อยครั้งมาก ผมก็เลยอยากหยิบยกมาพูดถึงกันเพราะว่าแม้แต่ตัวผมเองที่ผมมองว่าผมก็ขับขี่แบบไม่ได้ใช้ความเร็วสูงแล้วก็ขับขี่ ปลอดภัยระดับหนึ่งเนี่ยผมเองก็ยังเคยพลาดตรงจุดนี้มาแล้วนะ ผมก็เลยอยากจะกำชับตรงนี้หน่อยว่าเป็นเรื่องหลักๆเรื่องใหญ่เรื่องนึงเลยเรื่องทัศนวิสัยของคนอื่น เพราะว่าเรามักจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้กันนะครับเรามักจะละเลยกันเนาะว่าเฮ้ยคนอื่นจะเห็นเราหรือเปล่าเรามักจะเอาเท่าที่ตัวเองเห็นว่ามันน่าจะไปได้ โอเคถ้ามีข้อนี้มาเนี่ยผมรับรองได้ว่าแบบ เราจะขับแล้วปลอดภัยขึ้นเยอะครับ โอเค ทีนี้เราผ่านไปแล้ว3ข้อทีนี้นะข้อที่4เนี่ย เป็นข้อที่ผมมองว่า ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ขับขี่จน ชำนาญมีประสบการณ์มากเนี่ยอาจจะต้องใช้การคิด อาจจะมีการใช้การคิดวิเคราะห์เพิ่มเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ขับขี่มา นานแล้วทั้งการขับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เนี่ยยิ่งถ้า2อย่างไปด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากมันจะเป็นแบบ passive ไปแล้วก็คือไม่ต้องนึกไม่ต้องคิดอะไรเลยมันก็จะรู้มีเห็นภาพในหัวแล้วก็คือ จินตนาการสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนะครับจากสภาพการจราจรไม่ว่ามองว่าอุ๊ยคันนี้เดี๋ยวเขาจะออกซ้ายมาหรือเปล่าคันนี้เขาจะออกขวามาหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีการเบรกฉุกเฉินเกิดขึ้นหรือเปล่าถนนเส้นนี้ข้างหน้าเดี๋ยวมีทำทางเขาจะมีการเบรกฉุกเฉินเพื่อเบี่ยงทางหลบกันนะอะไรประมาณนี้ นะ ตรงเนี้ยเป็นข้อที่ เป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่จะมีผลมากถ้ากรณีเราใช้ความเร็วที่สูงนิดนึงถ้าเราใช้ความเร็วต่ำเนี่ยครับกรณีพวกนี้มันจะไปพ่วงกับ ข้อที่3ของเรานะ ประมาณนี้ครับสำหรับ ข้อ3และข้อ4มันจะพ่วงๆกันนิดนึงโดยที่ข้อ4จะเอ็นเอียงไปทางใช้ประสบการณ์หน่อยส่วนข้อ3เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ การ มองภาพให้ออกเนาะว่าเขากำลังมองเห็นอะไรอยู่ กำชับข้อ3นะครับข้อ3สำคัญกว่าข้อ4นะในความคิดผม ข้อ3เป็นข้อที่สำคัญมากเลยครับเพราะว่า เรามักจะ ไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้กันเวลาเราขับขี่บนท้องถนนเนาะถนนสาธารณะเนี่ย เราไม่ได้ขับขี่คนเดียวครับ เราใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นนะ ทีนี้ ถ้าเกิด เราสามารถขับขี่อย่างระมัดระวังอย่างที่ผมพูดไปใน4ข้อนั้นได้เนี่ย มันก็จะถูกลดเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยจากการโอกาสอุบัติเหตุประมาณ 50% อาจจะลดลงมาเหลือสัก 20% เงี้ยครับ สมมุติลดมาเหลือ 20% น่ะเราเอาไป คำนวณในเชิงนั้นแล้วอะ จากเปอร์เซ็นต์รวมที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ 50% ลดลงมาเหลือ 35% เงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่ เห็นผลได้ค่อนข้างชัดนะดีไม่ดีลดลงไปเยอะกว่านั้นอีกครับด้วยความที่ ถ้าเราระวังตัวแล้วอะต่อให้เราเจอคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนแล้วประมาทนะครับเราก็สามารถรับมือได้นั่นเอง นั่นแหละครับ ดังนั้นใดๆก็ตาม ขอให้ทุกคนน่ะ ขับขี่กันอย่างมีสตินะครับ ก่อนออกจากบ้านให้เรานึกเสมอก่อนออกจากสถานที่สถานที่หนึ่งเพื่อ เดินทางด้วยยานพาหนะไปอีกสถานที่หนึ่งเนี่ยให้เราคิดเสมอว่าโอเคจุดหมายปลายทางในการเดินทางของเราในครั้งนี้มันคือที่ไหนเราต้องการไปทำอะไร เนาะเราไม่ต้องการจะมาใช้ชีวิตอยู่ เสียเวลาชีวิตอยู่กับอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือแม้แต่การใช้อารมณ์บนท้องถนนเนื่องจากทุกวันนี้เรา มีข่าวให้เห็นคนที่ใช้อารมณ์กันบนท้องถนนเยอะแยะมากเลยครับ ให้เราคิดไว้เสมอนะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเวลาของวันนั้นทั้งวันเนี่ยมาเสียอยู่กับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการใช้อารมณ์บนท้องถนนหรือว่าอุบัติเหตุก็ตามครับ ให้เราตั้งสติแล้วก็ไปให้ถึงจุดหมายนะ เอามีข้อสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้กับทุกคนเลยก็คือ การใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับเมื่อไรก็ตามที่เรา ตัดสินใจที่จะเอายานพาหนะของเราออกมาเพื่อเดินทางในพื้นที่สาธารณะครับ ให้เราคิดไว้เลยว่าการขับขี่ให้ปลอดภัยไม่ใช่ทางเลือกครับ มันคือความรับผิดชอบที่เราต้องมีแก่สังคมนะครับเพราะว่า เนาะการใช้รถใช้ถนนร่วมกันมันเป็นความรับผิดชอบของเราที่ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยครับเพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นทีนึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยมีแค่เรากับคู่กรณีที่เดือดร้อนนะผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นที่เขาต้อง มาเผชิญกับ สภาพคล่องการจราจรที่ติดขัดเพราะเรา เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็มีผลต่อเขาเหมือนกันอันนี้ก็ถือเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งที่เราต้องพึงระลึกไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคน ขับขี่ใช้ยานพาหนะบนถนนกันอย่างปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับบ๊ายบาย